นี่นะครับเป็นวิธีการโหลดแอปนะฮะแอปพลิเคชัน เพื่อจะสแกนเสื้อรักพ่อนะครับ เข้าไปที่ Android นะฮะเข้าไปที่ Play Store นะครับผม Play Store Search คำว่า Wallpop นะฮะ WALLPOP นะครับ Wallpop นะฮะ นี่กดแล้วกดติดตั้งนะครับ เครื่องนี้ได้ติดตั้งไว้แล้วนะฮะแล้วกดเปิดนะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะฮะ นี่เป็นนางแบบของเรานะครับผม เข้ามาจะเจอหน้านี้ให้กดคำว่า start now นะฮะ start now นะครับแล้วทีนี้เราจะทำการสแกนนะฮะ นี่นะครับ เอาไปจ่อคำว่ารักพ่อนะฮะ นี่ครับ จะเป็นวิดีโอนะฮะ เสื้อความมหัศจรรย์ของในหลวงนะครับพระราชกรณียกิจ นะฮะ นี่นะอย่างนี้จะชัดเจนขึ้น สามารถแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ ถ้าอยากให้ชัดขึ้นนะฮะสามารถ ซูมเข้าไปใกล้แล้วกดล็อก ครับผมแล้วสามารถดึงออกมาดูได้เลย สามารถดูได้เลยนะฮะไม่ต้องไปจ่อ นะครับใช้งานง่ายมากฮะ แต่ถ้าอยากจ่อไว้อีกก็กลับไปที่เดิม แล้วก็สแกนที่เดิม แล้วกลับมาเหมือนเดิมนะครับเล่นต่อจากเดิมนะฮะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเพิ่งนะ ถ้าจะให้เล่นอีกรอบจะเป็นตัวเพลย์นะครับถ้ากดเล่นอีกรอบมันจะเป็นเครื่องหมายเล่นอีกรอบหนึ่งถ้ากดเล่นก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ